นุกสุทธิดาแค้นนักร้องมาจีบก่อนยืมเงินก้อนโตแล้วหายเปิดคำใบ้บอกชัด ต้องเรียกว่าเป็นตัวแม่สายเปย์สำหรับนุกสุทธิดาล่าสุดได้ควงเพื่อนซีโก้ธีรศักดิ์มาเล่าวีรกรรมตัวแม่สายเปย์ในรายการโดนเทเซ่มาที่แพทซึ่งมนช่วงหนึ่งของรายการนั้นสาวนุก ได้เล่าว่าคนนี้มาขอยืมเงินฉันสามแสนโก้ก็ทักเลยว่าอย่าบอกนะว่าให้มันยืมไป ซึ่งนุกตอบกลับไปว่าไม่เพราะมึงสอนกูมาดีกูให้ไปแสนห้า นุกสุทธิดาเล่าต่อว่าเราก็แบบอักครึ่งหนึ่งแล้วกันเขาบอกว่าเครียดมีเรื่องต้องใช้เงินตอนนั้นเราสวยมากเป็นลูกกวางน้อยเลยเราก็ไม่คิดว่าจะโดนหลอกจนเป็นลาน้อย ก็เลยเข้าธนาคารเบิกเงินสดใส่ซองสีน้ำตาลขับรถไปให้เขาถึงที่เลยพอยื่นให้เขาก็กลับเลยสวยๆทางนั้นก็ไม่ติดต่ออะไรกลับมาหาเราเลยกลับมาบ้านก็เอ๊ะทุกทีก็โทรหาทุกวันนะหรือยุ่ง ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ติดต่อมาเราก็เลยติดต่อไปปรากฏว่าเขาเปลี่ยนเบอร์มือถือ ซึ่งเคสนี้เราตามเอาเงินคืนนะเพราะมันเป็นความแค้นถ้ามันนัดกินข้าวกับเราสักมื้อหนึ่ง หลอกต่ออีกนิดหนึ่งเราจะไม่โกรธเลยนุกสุทธิดายังบอกว่าเราตามด้วยการบอกช่างแต่งหน้าเจอใครก็บอก เจอคนนี้ไหมฝากบอกให้เอาเงินมาคืนด้วยเขาก็ติดต่อกลับมาหลักๆไม่เกี่ยวกับเงินมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีนอกจากนี้สาวนุกยังบอกคำใบ้ว่าเป็นนักร้องที่น่าผ่านความยากลำบาก